ใครเคยบ้างติดกาแฟมาก อยากชงกาแฟกินเองในตอนเช้า แต่ไม่มีอุปกรณ์ วันนี้แพมจะมาบอกวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ แบบอร่อยถูกใจแน่นอน แถมประหยัดกว่าไปซื้อจากร้านกาแฟอีก วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ โดยใช้อุปกรณ์จากที่บ้านหรือหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ก็คือวิธีการชงแบบ cold brew นั่นเองค่ะ cold brew ที่เราจะได้ออกมานะคะ จะเป็นแบบเข้มข้นมาก สามารถนำไปชงได้หลายเมนู ตั้งแต่อเมริกาโน่ ลาเต้ หรือเมนูยอดฮิตอย่างกาแฟส้มนั่นเองค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะ อย่างแรกที่ต้องมีนะคะ คือกาแฟ กาแฟที่เราใช้เป็นผงกาแฟที่บดมาแล้วสำหรับชง cold brew นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์หรือ inbox สอบถามจากโรงคั่วได้เลย และที่สำคัญนะคะจะต้องสั่งจากโรงคั่วที่มีบริการบดให้ด้วยนะคะ ซึ่งกาแฟวันนี้ที่แพมจะนำมาใช้ cold brew นะคะ เป็นเบนวิลลี่วองกาจากร้านกาแฟเซยาค่ะเป็นคั่วกลางเข้มจะให้กลิ่นและรสชาติแบบช็อกโกแลต ซึ่งความสนุกของการทำกาแฟกินเองที่บ้านนะคะ ก็คือการได้เปลี่ยนกาแฟไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่2นะคะ น้ำแพมเลือกใช้เป็นน้ำทิพย์นะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็เป็นน้ำ RO นะคะ ที่ไม่มีกลิ่นและรสชาติ ในสูตรนี้นะคะ แพมก็จะใช้น้ำทิพย์2ขวด จะได้ปริมาณ 1.1 ลิตรนั่นเองค่ะ แต่จะใช้น้ำยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย อย่างที่3 โหล แพมจะเลือกใช้โหลแก้วนะคะ เพราะว่าถ้าใช้โหลพลาสติกอ่ะ มันก็จะมีกลิ่นของพลาสติกติดมากับเครื่องดื่มด้วยอ้อแล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครซื้อโหลที่มีสเกลบอกปริมาณด้วยก็ยิ่งดีนะคะ อันนี้สำหรับบางคนที่ไม่มีตาชั่ง อย่างที่4นะคะ ผ้ากรอง แพมก็จะใช้เป็นผ้ากรองแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย ผ้ากรองอันนี้หาซื้อได้ง่ายๆ ตามท้องตลาดหรือที่ร้าน DIY ก็มีนะคะ ถ้าบ้านใครติดกับร้าน DIY ก็รีบไปซื้อมาเลยค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นที่กรองเหมือนกันก็คือจะเป็นการกรองแบบละเอียดรูมันจะค่อนข้างเล็กมากๆ พวกผงหรือว่าพวกตะกอนต่างๆนะคะ มันก็จะผ่านผ้านี้ออกมาไม่ได้ หรือใครจะใช้กระดาษฟิลเตอร์สำหรับ drip ก็ได้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ในการกรองแพมจะกรองทั้งหมด 2 รอบค่ะ เพื่อไม่ให้มีพวกผงแป้งติดมากับในเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะเก็บได้นานแล้วก็รสชาติไม่เปลี่ยนนั่นเองค่ะ ซึ่งผ้ากรองอันนี้นะคะ จะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะคะ เป็น option เสริม ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องราคาก็จัดไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่อยากได้ตัวนี้ก็แนะนำเป็นกระดาษฟิลเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วก็หาซื้อได้ค่อนข้างง่ายมากๆ เรามาเริ่มทำ cold brew กันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ แพมก็จะเตรียมโหลสำหรับทำ cold brew ไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นโหลที่แพมเลือกใช้นะคะ นี่มันจะมีสเกลบอกอยู่ชัดเจนเห็นไหมคะ คือเราก็จะเท กาแฟที่บดมาแล้วทั้งหมดเทลงไปในนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ แพมก็จะ เทน้ำทั้ง2ขวดเนี้ยลงไป เททั้งหมดขวดเลยนะคะ เทเสร็จแล้วก็คนให้ตัวกาแฟนะคะ น้ำโดนกาแฟให้ทั่วถึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือการทำโคบูนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแช่อยู่ที่ประมาณ 12-16 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลากรองโคบูกันแล้วนะคะ อันนี้แพมแช่ไว้ประมาณ 14 ชั่วโมงนะคะ แบบเลขกลางๆระหว่าง 12-16 ชั่วโมงแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาทำการกรองกันดีกว่า เราจะกรองลงใส่ในโหลนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องปากที่กว้างนิดนึง ก็จะเอาผ้ากรองนี้ ใส่ลงไป ก่อนที่เราจะกรองกากออกนะคะ เราต้องคนไม่ให้กากกาแฟมานอนก้นนะคะ กรองรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกรองรอบที่2กันค่ะ เราก็จะกรองลงใส่นี่นะคะ กรองรอบที่2เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทมันเก็บลงไปในโหลแก้ว ก็คือวิธีเก็บรักษานะคะ แพมก็อยากจะแนะนำว่าให้เก็บเป็นพวกแก้วแบบนี้หรือเป็นแบบนี้นะคะ มีพร้อมนิดนึง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่คือขั้นตอนการทำโคบูนั่นเอง ต่อไปจะเป็นขั้นตอนทำเมนูนะคะ เดี๋ยวแพมจะมาแชร์สูตรหรือแจกสูตรให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงชิมแล้วก็ทำเมนูกันแล้วนะคะ เนื่องจากสูตรโคบูที่แพมใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบเข้มข้นหรือเรียกว่า concentrate นั่นเองค่ะ แพมก็จะพาทำ3เมนูง่ายๆนั่นเอง เมนูแรกนะคะ กาแฟดำ เมนูนี้นะคะ แพมใช้อัตราส่วนทั้งหมด 1:1 ค่ะ จะเทกาแฟ 80 ml น้ำเปล่า 80 ml นะคะ น้ำเทลงไปผสมกับตัวกาแฟนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำแข็งนะคะ แพมก็จะเลือกใช้เป็นน้ำแข็งกลมนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งที่ละลายช้า ก็ใส่มันลงไปเลย รสชาติอร่อยมากค่ะ คือมัน ได้กลิ่นของช็อกโกแลตอะชัดมาก แล้วก็มีความหวาน ถือว่าโอเคนะคะ พอไปผสมกับน้ำแล้วก็รสชาติไม่ได้จางหรือว่าแบบไม่ได้หายไป ถือว่า ต่อไปเมนูที่2นะคะ กาแฟนมนั่นเองค่ะ แพมก็จะใช้อัตราส่วน1ต่อ1เหมือนเดิมนะคะ นม 80 กาแฟ 80 ค่ะ นมวันนี้ที่แพมเลือกใช้ก็จะเป็นนมเมจิตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันหาซื้อได้ง่าย เซเว่นห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อคือมีหมดค่ะ หรือใครจะใช้นมยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ เทไป 80 ml นะคะ กาแฟ 80 ml ลองกัน หอมของเหมือนแบบว่า feel เหมือนทานแบบนมช็อกโกแลตกาแฟผสมกันก็คือกลิ่นช็อกโกแลตตีขึ้นมาชัดมากกว่าตอนผสมกับน้ำเปล่าอีกนะคะ ก็ อร่อยค่ะ อันนี้ใครอยากเติมหวานเติมอะไรก็เติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นเมนูสุดท้ายค่ะ คือเมนูที่ 3 เมนูสุดฮิตของใครหลายๆคนนั่นเองค่ะ ก็คือกาแฟส้มก็จะใช้อัตราส่วน1ต่อ1เหมือนเดิม น้ำส้ม 80 กาแฟ 80 กรัมนั่นเองค่ะ น้ำส้มอันนี้ก็ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำส้มคั้นสดก็ได้แล้วแต่คนชอบเลย เทน้ำส้ม 80 ml นะคะ กาแฟ 80 ml ค่ะ อร่อยแบบ เฮ้ย ขนาดน้ำส้มแบบว่าที่ว่ากลิ่นแรงถือว่ากาแฟก็รสชาติไม่ได้แบบว่าหายหรือว่าจางเลยนะคะ ถือว่ากาแฟก็ยังคงชัดเหมือนเดิมค่ะ อร่อย อันนี้ก็เป็นสูตรที่แพมนำมาทำให้ทุกคนได้ดูแล้วก็แชร์ให้ทุกคนลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสำหรับกาแฟวิลลี่ 200 กรัม ในราคา 250 บาทนะคะ สามารถนำไปทำโคบูได้ทั้งหมด 10-11 แก้วเลยนะคะส่วนราคาต้นทุนของกาแฟโคบูต่อแก้วอยู่ที่ประมาณ 20 บาท ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ก็ราคานี้ก็คือยังไม่รวมพวกส่วนผสมอื่น อันนี้ก็คือต้นทุนทั้งหมดที่ทั้งประหยัดหาซื้อได้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ส่วนในการเก็บรักษากาแฟโคบูนะคะ ควรเก็บในตู้เย็นไม่ควรเกินประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เพราะคุณภาพของกาแฟจะลดลง แต่ก็สามารถยืดอายุไปได้อีกนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกรองด้วยนั่นเองค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ นี้ก็แพมจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกัน นี่คือวิธีที่แพมเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูนะคะ ว่าโคบูเนี่ยไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรืออยากทำกาแฟกินเองที่บ้าน ไม่มีอุปกรณ์ ก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บกินได้ปั๊บ สามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะคะ ใครอยากลองปรับเปลี่ยนเวลาการแช่ก็ได้ ใครอยากได้ให้รสชาติกาแฟเข้มข้นขึ้นก็แช่ไว้นานขึ้น หรือถ้าใครไม่ต้องการให้มันเข้มเกินไป อยากได้รสชาติกำลังพอดีก็ไม่ต้องแช่ไว้นานเท่าที่แพมแช่ไว้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆว่าการทำโคบูเนี่ยมันง่ายไหมสำหรับแพมอ่ะมันง่ายม มาก คลิปนี้ก็จบลงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย